One have been neutralized.
เว้ย
Artillery barrage ready.
ใครก็ได้มีใครมีระเบิดสักเฮ้ย โอ้โหหมอชุบได้โคตรถูกจังหวะเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ปืน LMG M249 เป็นปืนของ class Engineer ปืนนี้จุดเด่นหลักๆจะอยู่ที่ fire rate ที่สูงมากๆ หรือพูดได้ว่าเป็นปืน LMG ที่ลั่นรัวที่สุดแล้วนะตอนนี้ ก็ปืนนี้ก็ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ชอบปืน LMG ยิงรัวๆ ส่วนข้อด้อยของ M249 คือ damage น้อยสุดในบรรดา LMG แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเราเอา fire rate ไปสู้ ส่วนของแต่งผมก็จะประมาณนี้เลย ก็ออกแนวคล่องๆตัวเหมือนเดิมแม็กผมจะเปลี่ยนไปเป็น45 นัดพอนะ ผมรู้สึกว่าไอ้แม็กเดิมๆ100 นัดอ่ะมันหนักไป จริงๆจะไปใส่ 60 ก็ได้นะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนัก ก็เหมือนเดิมผมจะทิ้งโค้ดของแต่งไว้ใต้คลิปนะ เผื่อใครอยากลองเอาไปเล่นดู ก็ไม่เสียเวลาทุกคนงั้นเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่า ก่อนจะไปดูผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ Richman Shop เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือก็ได้แบบสุดคุ้ม ราคาถูกกว่าใครได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว มีเงินคืน ผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เอ้ยเดี๋ยวผมปรับเป็นคูณไหนเนี่ย คูณ1เมื่อกี้น่าจะปรับผิด
The enemy is attacking.
โอเคเอ้ยเหมือนโดนอีกคนนึงปึ๊บ โอเคเข้าหัว อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ฮะ แล้วเมื่อกี้ โอ้
The enemy is attacking objective Alpha.
ไปก่อนละครับ แล้วคุณ โอ้ยลงก่อนมันโผล่มาผมยิง
Smoke barrage ready.
โอเค เอา ใจเย็นก่อนใจเย็นไว้ก่อน
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
สวย 3 คน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เอ้าเพื่อน นึกว่าใครที่ไหน
Be advised,
เอ้าเราโดน
enemy troops are attacking objective Alpha.
มันเดินมาง่อยๆแล้ว ฮึบ ไม่มีนะ ฮัจะ หลังเหรออุ้ย <laughs> เล่นโคตรมัน มีเพื่อนอีกไหมเนี่ยไม่มี โอเค ไม่มีนะหลบก่อน เพื่อนมาช่วยเราไหม นี่ไง แต่สวยเพื่อนนี่คอมโบ สวยเอ้ยตรงนั้นอีกข้างหน้าเราอีกคนนึง อ๋อขึ้นไปแล้ว อุ้ยสไน
Objective Alpha lost.
หลบเนียนนะเราอ่ะ เสียงมันอยู่ข้างหน้านี่ อ๋ออยู่หลังนู่นไม่ไปดีกว่าไม่ฝืนดันเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เอ้า
The enemy has seized control of sector.
โดนยึด แล้ว
Defend this sector, whatever it takes.
ซึมลงนี้เลย กระสุนหมดกระสุนหมด
The enemy.
กระสุนหมดเอ้าแล้วหมดจริงๆแบบ ผมคงทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากวิ่งแล้วก็ปืน มันจะยึดจุดเราแล้ว แล้วเข้า หัวใครไม่รู้
Artillery barrage ready.
โอเค ยิงอัดเข้าไปยังไงก็โดน
Strategic beacon ready to deploy.
คิวฟรีเลย ข้างหน้าอีก โอ้ บึ้มนี่ไงไหนอีกรถถังอยู่ไหนอีก โอ้ย ไหลออกมาไหลออกมา โอ้ยบังบัง
The enemy is attacking. Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
หลบยิงแล้วหลบยิงแล้วก็หลบ
Since in objective Bravo 1 have been eliminated.
ฮึบ โอ้ย
Our forces have taken full control of objective Bravo 2.
reload เร็วๆพี่ reload
Completed. Keep guarding the sector.
เอาไปไหนละ อ๋อรถ
Enemy has taken objective Bravo 2.
ชิบหาย
High threat enemy marked. Neutralize the threat.
ร ถเอากระสุนหมด เช็ด เป็ด
Strategic beacon deployed. Allied forces are engaging at objective.
เอาไงดีวะเนี่ยไปไหนไม่ ได้เลย
Need to deploy.
reload เร็ว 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 อ่อนไป <laughs> โอ้ยเกือบตาย
We have cleared objective Bravo 2. Press on.
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่ยิงช่วยเลย
Guided missiles launched. The enemy has taken
โอ้ย
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
<coughs>
We're over the halfway mark. Stay sharp and keep moving.
ชนเสาไฟโคตรอนาถเลย
The enemy has taken objective Bravo 2.
อย่างนี้นะ
Guided missile ready.
ทุกคน โอ้ย
Secure our last sector, whatever it takes.
เออ ไปลงไปลงไปลง
This sector will be ours.
เฮ้ย เดี๋ยวมันปีน
This is our last defense. We must hold it.
ไปไหนครับไปไหนไปไหนไปไหน ออกกระสุน
The enemy has taken objective Charlie 2.
เลย อีก
That's not what I want to see.
โอเค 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 ปล่อยไป
Artillery barrage ready.
เอ๊ะ ก่อนไป โอเค มันจะคิดว่าผมตายละ มันคิดว่าผมตาย
Guided missile ready.
ก่อนตาย ก่อนตาย โอ้ย โอ้ ย
Allied forces are taking objective nowhere to retreat to.
เดี๋ยวผมได้เลยอย่างอ้อผมได้ ละ
Do not fence. Hold it at all costs.
ผมจะเอาลง ไหนดีมันยังไม่ค่อยได้ยึดอะเดี๋ยวปล่อยไปก่อนแล้วกัน มา เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กี่คิว ผมจะเอาลง กลางๆตรงนี้แล้วกัน เอากดดิ โอเค เฮ้ย เราต้องถ่ายมุมสูงดิ เฮ้ย โอเค ได้3ตัว แค่3เนี่ยนะ แค่3เนี่ยนะ
Air support. Be advised, our forces have secured objective Charlie.
กระสุนหมด
The enemy has taken objective Charlie 2. Keep alert. They're almost gone.
โอเค
Keep fighting.
มันจะยึด แล้วมันจะยึดแล้ว
Make sure that we get this final objective Charlie 1.
ต้องเข้าไปช่วย
Reinforce fire support.
มาเข้ามาอีก ลูกนี้ของใคร ลูกนี้นี่ บึ้ม
Combatants in objective Charlie 1 have been neutralized. Keep moving.
เว้ย
Artillery barrage ready.
ใครก็ได้มีใครมีระเบิดสักเฮ้ย โอ้โห
Strategic beacon deployed.
หมอชุบได้โคตรถูกจังหวะเลย ขอบคุณครับหมอ
Control of objective Charlie 2.
โอ้ ผมไม่อยู่แล้วผมไปดี กว่า
Let's go for the next objective. We've held the line and the sector is secured.
โอ้
Operation
62 คิวก็ได้แค่นี้แล้วผมโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย